โอเคค่ะ ธุรการชั้นเรียน EP สี่ นะคะ ตัวนี้คือ ดี เอส พี เอ็ม คือพัฒนาการ ห้า ด้าน ฝากเพื่อนๆบอกต่อด้วยว่า อย่าทิ้งสมุดประจำตัวเด็กสพดศูนย์หนึ่งที่เป็นสี่ด้านนะ อ่า อันนั้นยังคงใช้อยู่ตามหลักสูตร หลักสูตรใหญ่เหมือนกันนะ หลักสูตรกับมาตรฐานนี่เหมือนพ่อกับแม่เลยนะ ทิ้งอันหนึ่งอันใดไม่ได้นะคะ ก็ในส่วนของการคัดกรองเด็ก ดี เอส พี เอ็ม เนี่ยสำหรับเราเนี่ยกรมเขาสั่งมาตั้งแต่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะ สั่งมาตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าห้าแปด แล้วนะคะ เรื่องของการประเมินพัฒนาการเด็กช่วง เก้า เดือน สิบแปด เดือน สามสิบ เดือน สี่สิบสอง เดือนนะคะ หรือว่า ดี เอส พี เอ็ม ตัวนี้นั่นเอง หรือณวันนี้มาตรฐานชาติมาแล้วมันเรียกว่า ห้า ด้าน มันก็คือ ดี เอส พี เอ็ม นะคะ สำหรับครูหมีคือเรื่องเก่าค่ะ เราทำตั้งแต่ปี ห้าแปด มาแล้วค่ะ สามจุดหนึ่ง ขอค่ะ อ่า สำหรับท่านที่ไม่มีเด็ก สองขวบก็กระโดดมาทำสามขอเลย แต่ถ้าใครที่สองขวบก็มีก็กอก็ทำ ขอก็ทำนะคะ สามขอในส่วนนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็คือถามหาหลักสูตรแล้วก็ ดี เอส พี เอ็ม นะคะ สามจุดหนึ่ง ถึง สามจุดเจ็ด นะคะ นำมาแปลผลว่าอยู่ในขั้นไหนอะไรพวกนี้นะคะ สามตัวนี้ก็คือกราฟสามใบนะ เพื่อนๆสังเกตนะ พอเพิ่มภาษาอังกฤษมานิดหนึ่งพวกเราก็จะเริ่มรู้สึกว่ายาก จริงๆไม่ใช่เลย น้ำหนักตัดอายุ ส่วนสูงตัดอายุ น้ำหนักตัดส่วนสูงค่ะ ภาษาโบราณของครูเราสามกราฟนะคะ นี่ค่ะ วิธีการคำนวณหาร้อยละเขามีให้แล้วในเล่มนะคะ เอาจำนวนเด็กที่น้ำหนักตามเกณฑ์และส่วนสูงตามเกณฑ์นะคะ มาคูณหนึ่งร้อยหารด้วยเด็ก ที่หารด้วยเด็กทั้งหมดนะคะ จำนวนเด็กที่ชั่งทั้งหมดทำให้งงนะเนี่ย ก็คือเอาเด็กที่ปกติคูณร้อยแล้วหารด้วยเด็กทั้งหมดที่ท่านมีนะคะคำอธิบายนี้อยู่ในมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยแห่งชาตินะคะ นี่ค่ะ แหล่งที่มาของข้อมูล A คืออะไร B คืออะไร ใส่สูตรเข้าไปอีกงงไปใหญ่เลยเนาะ ก็คืออย่างนี้นะคะ A อันนี้คือ ดี เอส พี เอ็ม นะคะ ไม่ใช่น้ำหนักส่วนสูงนะ A เท่ากับเด็กที่เราประเมิน ดี เอส พี เอ็ม แล้วน้ำหนักปกติ เอ้ย ประเมินแล้วพัฒนาการปกตินะคะ อ่ะ B คือเด็กที่เราสงสัยว่าล่าช้า แล้วเรามีการกระตุ้นกระตุ้นแล้วก็ประเมินเขา อ่า กระตุ้นยังไง ยกตัวอย่าง ให้เด็กติดกระดุมเสื้อติดไม่ได้ โยนบอลให้เด็กรับ รับไม่ได้ แล้วก็พยายามทำบ่อยๆ บ่อยๆ ให้ ให้เวลาส่งเสริมเขาเรื่อยๆ อีกสัก สามสิบ วันนะคะ จากนั้นประเมินอีกทีหนึ่ง เอ้ย ปกติแล้วทำได้ ก็คือเอาทั้ง A กับ B เนี่ยบวกกันนะคะ อ่ะ คูณหนึ่งร้อยหารนะคะ เด็กทั้งหมดที่ได้รับการคัดกรองค่ะ แค่นั้นเองนะคะ เราก็จะหาร้อยละได้แล้วค่ะ ไม่ไม่มีคำว่าเด็กไม่ปกติอยู่ในนี้เลยนะ เข้าใจไหม คือสมมุติเรามีเด็กห้าสิบคน ปกติสี่สิบ กระตุ้นกระตุ้นกระตุ้น แล้วในห้าสิบคนนี้มีสิบคนไม่ปกตินะอ่ะสี่สิบคือสีเขียวนะ อีกสิบคนคือสีเหลืองนะ สีเหลืองเรากระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นสามสิบวัน เฮ้ยทำได้อีกแปดคน เราก็เอาสี่สิบบวกแปดคูณร้อยหารด้วยเด็กทั้งหมดค่ะ คือหารด้วยห้าสิบนะคะ นี่คือสูตรนะ ถ้าอยู่ต่อหน้านะสนุกมากเลยการหาสูตรนะ แต่ง่ายสุดคือใช้ Kid Diary นะคะ มันจะสรุปร้อยละให้เราเลยค่ะท่านนะ เจอการโปรแกรม Kid Diary นะ อบฟรีนะ ถ้าไม่มาอีกไม่กู้รหัสให้นะ ถ้าใครมาถามทีหลังนะ นี่คือสุขภาพช่องปากนะคะ อ่า อันนี้สบายๆค่ะ ก็คือช่องปากของเด็กเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่า ฟันไม่ผุเลยเท่าไหร่นะคะ อ่า ก็จะมีเลทให้อธิบาย อันนี้ง่าย อันนี้ไม่พูดนะคะ สามจุดหนึ่ง ขอนะคะ เรื่องของช่องปากนะคะ ก็มีแบบบันทึกการตรวจฟันให้ ก็ อ่า ทุกท่านเห็นปก หกสาม ไม่ต้องตกใจนะคะ <laughs> ครูหมีไม่แก้ PowerPoint เดี๋ยวทุกท่านก็เปลี่ยนเป็น หกสี่ เอานะคะ ไป Word นะ อันนี้คือภาพหน้าปกก็วางให้ด้วย ก็คือเวลาตรวจฟันเด็กแล้ว หรือเราจะคอยแปรงฟันให้เด็กเนี่ย ดูด้วยว่าใช้วิใช้ท่าไหนถูกท่าไหนผิดนะคะ ครูหมีมีสถิติให้ด้วยว่าถ้าเป็นเดือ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 นเนี่ย ปีที่แล้วเนี่ยจำนวนเด็กของเราผุกี่คน แล้วถ้าเป็นปีปัจจุบันเนี่ยผุกี่คนนะคะ นี่คืออัปเดตนะ เทียบให้เห็นสถิติเฉยๆนะคะ นี่คือหน้าตาของแบบบันทึกเด็กฟันผุนะคะ ฟอร์มนี้ครูหมีเอามาจากคุณหมอห้องฟันนะคะ ไม่ได้เอามาจากแห่งชาตินะ ครูหมีครูหมีทำเพิ่มขึ้นมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ จากคุณหมอมาใช้นะคะ นี่ค่ะ ที่เหลือก็ต้องอาศัยความน่าเชื่อถือคือภาพจริงๆที่เด็กแปรงฟันทุกวันที่ทุกท่านเห็นเด็กใส่เนี่ยค่ะ มันเป็นผ้าที่ลงเป็นม้วนใหญ่ๆค่ะ โรงพยาบาลเขาเอาปูเตียงผู้ป่วยอะแต่มันจะเป็นผ้ายางที่ยืดยืดได้ค่ะ คือเราตัดตรงคอแล้วเราสวมใส่หัวเด็กได้ค่ะ ลองหามาใช้นะคะ ประหยัดกว่าการซื้อเสื้อเอี้ยมนะคะ อ่ะ เพราะมันเป็นผ้ายางจากการเปียกได้นะคะ เพราะเด็กบางทีเราให้แปรงฟันเนี่ยเขาไม่ได้แปรงแป๊บเดียวค่ะ เขาจะไปเล่นน้ำนะคะ แปรงฟันเสร็จเอาไปแปรงฝาด้วย <laughs> หรือไม่ก็เปิดน้ำเล่นนะคะ แล้วก็จะเป็นภาพการเคลือบฟลูออไรด์ถ้ามีโอกาสที่คุณหมอมานะคะ แล้วก็มีการอบรมให้ความรู้ผู้ปกครองค่ะ กระบวนการครบถ้วนคือ เด็กรู้แปรงฟันถูกวิธีครูนะคะ ก็มีการจัดอบรมให้พ่อแม่สร้างความเข้าใจ โดยอาศัยวิทยากรจากโรงพยาบาลหรือรพสตก็ได้นะคะ แล้วก็มีคุณหมอเข้ามาตรวจฟันจริงๆ เคลือบฟลูออไรด์ให้ด้วยนะคะ พยายามสอนเด็กบ่อยๆ เห็นไหมคะ เด็กเขาก็จะรู้ว่าต้องทำอย่างไรนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการเก็บอุปกรณ์ให้สะอาดปลอดภัยแล้วก็ให้ใช้ง่ายนะคะ ของครูหมีเนี่ยด้วยความที่ปีปีหนึ่งเด็กนักเรียนเยอะ ครูหมีใช้วิธีแบบแขวนค่ะ ก็คือผ้าสแลมล้อมผักเย็บเป็นช่องช่องช่องแล้วเอาไปเย็บติดกับไม้แขวนเสื้อนะอ่าเพื่อที่สามารถย้ายไปตากแดดได้ หิ้วเอามาถือแจกเด็กได้ แล้วก็พอเด็กแปรงแล้วเอามาเก็บเก็บเสร็จก็หิ้วไปตากแดด พอแห้งเสร็จก็เก็บเข้ามาไว้ในอาคาร ส่วนแก้วน้ำอดีตการใช้เป็นรังผึ้งแล้วติดรูปเด็กค่ะ คือเด็กใช้แก้วของใครของมัน แปรงฟันเราใช้แค่ครั้งเดียว แล้วก็ไม่ใช้แล้วระหว่างวันนะคะ แก้วแปรงฟันกับแก้วดื่มน้ำครูหมีแยกจากกันนะคะ ไม่ได้ใช้ปนกันนะคะ แต่ถ้าใครจะใช้แก้วสะอาดกับแก้วใช้แล้วสำหรับใช้แปรงฟันด้วยได้ไหม ได้นะคะ จบแล้วค่ะ สำหรับ PowerPoint ที่เหลือมาดูไฟล์งานกันค่ะ นี่นะคะ มาตรฐานที่หนึ่งให้ทุกท่านทายหน่อยสิหลับกันหรือยัง มาตรฐานที่หนึ่ง ท่านคิดว่ามีเอกสารแบบบันทึก ธุรการนะคะ ธุรการ ในชั้นเรียนกี่เล่ม น่าใครที่ไลฟ์สดอยู่ตอบเลยค่ะ โอ้โห พิมพ์ซะไปโน่นเลยนะ รอคำตอบนะคะ เร็วเร็วเร็วหนึ่งสองสามสี่ห้าเดามาค่ะ เดามาค่ะ เดามาค่ะ มาตรฐานที่หนึ่งมีกี่เล่มนะคะ ก็อ่ะ มีช้อยให้ก็ได้ ก็ สิบเก้า ขอ สิบ คอ ยี่สิบ มาตรฐานที่หนึ่งนะคะ สิบเก้า อุ้ยสิบอุ้ยสิบเก้า อ่า เสียงแตกแล้ว เสียงแตกแล้ว ยี่สิบก็มี สิบ โอ้ อะไรจะไวขนาดนี้ ต่างคนต่างพิมพ์นะคะเนาะ อันแน่ เดี๋ยวเราก็แคปหน้าจอตอนที่ทุกคนยังอยู่ตอนสิบโมงครึ่งนี้ไปประกอบรายงานอบรมได้นะ เพราะว่าเรายังอยู่นะ เราไม่ได้มาลงชื่อแล้วหายไปนะคะ รัวรัวรัวเลยนะ โอ้โห หลากหลายมาก สิบเก้า สิบ ยี่สิบ สิบเก้า สิบ ยี่สิบ นะคะ <laughs> มาดูเฉลยนะคะ อ่า เรามาดูเฉลยกันนะ มาตรฐานที่หนึ่งค่ะ บังเอิญว่าครูหมีไม่ได้ใส่เป็นตัวเลขไว้ด้วยค่ะ อ่ะนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ค่ะ ใครตอบ สิบเก้า เล่มคะ ถูกต้องนะคะ เฉลยนะคะ เฉลยนะคะ สิบเก้า เล่มค่ะ เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่า มา เดี๋ยวเราต้องให้ไฟล์ด้วยสิใช่ไหมอ่า วิธีการเบสิกนะ เราจะให้ไฟล์แบบนี้นะ สำหรับใครที่โหลด zip ไม่เป็นนะคะ คุณครูโหลดแบบนี้นะ ส่วนใครที่โหลด zip เป็นไม่ต้องโหลดให้เหนื่อยนะคะ เดี๋ยวเราไปโหลดแบบ zip กันนะ มาก่อนค่ะ อ่า รางวัลสำหรับคนตอบคำถามนะคะ ต่อมาเรามามาตรฐานที่สองค่ะ อ่า มาตรฐาน มาตรฐานที่สอง มีแบบบันทึก กี่เล่มคะ มาเร็ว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  ก็สิบห้า ขอสิบสาม คอสิบสอง มาค่ะมีสามตัวเลือกค่ะสิบสอง สิบห้า โอ้ไฟของมาตรฐานหนึ่งยังไปไม่หมด สิบสอง สิบห้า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 มีสองตัวเลือกนะที่ตอบเยอะสุดนะสิบสอง สิบห้านะคะ เอาคุณครูตอบมารัวๆเลยตอบมารัวๆถ้าใครยังออนอยู่นะเดี๋ยวจะได้แคปไปทำรายงานนะคะ มาเดี๋ยวครูมีจะไปเฉลยแล้วนะคะ มานับกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองเล่มค่ะ โอ้ยสงสารอีกกลุ่มจังเลยอ่ะ หลับหรือยังเนี่ย ลากผิดกลุ่มไหม ไปเราไปเอางานลงให้อีกกลุ่มเลยเนาะ เดี๋ยวอีกกลุ่มหนึ่งจะหลับนะคะ ใกล้หมดแล้วนะคะเดี๋ยวที่เหลือก็จะเป็นการลงไฟงานให้พวกเรานะคะ นะคะ